อ่าสวัสดีครับ นี่พาเพื่อนมาชม พระปิดตานะครับ เป็นพิมพ์ทรงของ หลวงพ่อทับเนาะหลวงปู่ทับ วัดอนงค์นะครับ ก็ โกงไม่ใหญ่ก็องค์เล็ก เดี๋ยวขยายเพื่อนรับชมเนาะ ก็ก็ มาแบ่งปันกันนะครับวันนี้ ก็ ผมก็มีความรู้ไม่ถึงนะครับ ก็เพื่อนยังไงท่านไหนที่ มีความรู้นะครับ ก็ เม้น แนะนำมาได้นะครับที่ใต้คลิปนะครับ วันนี้คลิปนี้เป็นการแบ่งปันกันร่วมกันวิจารณ์นะครับ เนี่ยครับ ได้ พรรคพวกจาก พิจิตร แบ่งให้มานะครับ แลกเปลี่ยนกันนะครับ มันชอบอะไรยังไงก็ แบ่งกันชนกันนะครับ เรียกชนกันเนาะภาษาพระนะครับ เปิดหน้าชนกัน <laughs> ถ้าเป็นของหลวงพ่อทับก็ มันเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เนาะครับเนื้อเมฆสิทธิ์ ซึ่ง ถ้าผู้ชำนาญรู้เขาเขาก็จะรู้เนาะเขาดูแป๊บเดียวก็จะรู้ ส่วนถ้าคนที่ไม่รู้ก็จะดูแล้วดูอีกนะครับ เหมือนผมนี่แหละครับ ไม่มีความชำนาญเลยครับ ยอมครับเฮ้ยอย่างหนึ่งคือเราไม่เคย เราไม่เคยเห็นของจริงเนาะ อืม เขาว่าองค์เล็กกว่านี้หน่อยหรือยังไงนะครับ ไม่เคยเห็นสักทีครับ ก็ได้มาก็มา ร่วมกันวิพากษ์วิจารณ์นะครับ แบ่งปันความรู้กันนะครับ เนี่ยครับ ทุกคอมเมนต์มีคุณค่านะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ นี่ แต่ก็สวยนะ